พาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้แม่น้องปุ้มปุ้มก็จะพาไปรดผัก พาไปรดผักดู แห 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 เจ้าของแหไม่อยู่ ไม่มีใครหว่าน ปะ อู้ ละมุดเนาะ เต็มต้นอยู่นะ ละมุด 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 เต็มต้นอยู่เลย ไป พาไปรดผักดูกล้วย ป๊าด แต่ยังไม่ออกปลีกล้วยนะ ไม้ที่เอาวางไว้แบบนี้คือเอาไว้ค้ำกล้วยนะเนี่ย เวลากล้วยออกปลีเราก็จะได้เอาค้ำ แต่อันเนี้ยยังไม่เห็นออกเลย <laughs> นี่ อันนี้คือกล้วยหอม ทุลักทุเลมาก เดี๋ยวเฮาสิหักเนาะ หักปลีทิ้ง เล็ก แต่ก่อนออกลูกเยอะนะ แล้วทีนี้แฟนน่ะ เขาลูกเขาออกมาปลูกเนี่ย ตุ้ยหมดเลยนี่ เห็นมั้ย ตุ้ยหมดเลย เนี่ย กล้วยหอมปะ แฟนเอาถังมารองไว้เนี่ย รดผัก เอาถังจากไหนวะเนี่ยมา ไปรดผักกันกับแม่น้องปุ้มปุ้ม นี่ต้นมะนาว มะนาว อู้ มะม่วง พุ่น มะม่วง มะม่วงกำลังออกลูกหลังลูกเร็ว เยอะเลย มะม่วง นี่ ดูมะละกอกัน เอ้ย ดูที่นี่ เดี๋ยวเฮาสิรด มาค่ะ รดกันเลย ยามเย็น ชุ่มฉ่ำ เสร็จแล้ว อุ้ย มะเขือ เสร็จแล้ว นู่น มะเขือพวง นู่น มะเขือพวง มะเขือพวง เต็มต้นอยู่นะ มะเขือพวงอะ กินไม่ทัน มะละกอ มะละกอ มะเขือพวง แมงเข้า แมงเข้านะ มะเขือพวง เนี่ย แมงเข้า ต้นมะเขือพวง บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้คือกล้วยหอม เอ้ย กล้วยหอมนะ ต้นกล้วยหอมเด้เนี่ย อันนี้คือกล้วยหอมเด้อทุกคน เนี่ย ลูกต้นกล้วยหอมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ลุงเดี่ยว Channel ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ